สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์นะครับ วันนี้ผมมาลองเล่นเกมที่เขาไม่ค่อยเล่นกันนะครับ ชื่อเกมนี้ชื่อเกมว่า Infinite Crisis นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่ยังไงดีล่ะเป็นเกมแนว MOBA สายพันธุ์เดียวกับ Hero of Storm จากทางค่าย Blizzard Entertainment นะครับ โดยเกมนี้นะครับจะมีเนื้อหาเกี่ยวกับว่าโลกนะครับ โลกโลกจักรวาลหนึ่งอะจักรวาลหนึ่งของจักรวาล ดี ซี Comics นะครับ ที่พวกซูเปอร์แมนแบทแมนอะไรพวกนี้ที่ไม่เกี่ยวกับมาเวลนะครับอ่ะตัดทิ้งไป จักรวาลนี้ผมไม่รู้ว่าชื่อจักรวาลอะไรผมลืมถามผมลืมไปหาข้อมูลมานะครับ ก็คือเนี่ยเกิดเหตุการณ์น่ะโลกแตกนู่นนี่นั่นขึ้นปุ๊บอ่ะ จักรวาลนี้ก็เลยเป็นจักรวาลที่พวกเรามาเล่นกัน เหมือนกับในเกม ดี ซี Universe หรือไม่ก็ Infinite Justice นะครับเอ้ยใช่ป่าวะ Injustice เอ่ย Injustice Gods Among Us นะครับอ่ะมันก็จะประมาณนั้นก็จะเป็นจักรยานจักรวาลแยกไปแยกไปแยกไปเรื่อยๆนี่ก็เป็นหนึ่งในจักรวาลนะครับ โอเค เราจะมาดูกัน เพราะว่าเกมนี้นะครับอ่า ถูกสร้างขึ้นมานะซึ่งสมัยที่มันออกมาใหม่ๆข่าวใหม่ๆปุ๊บผมกับเพื่อนโคตรตื่นเต้นเลยว่ามันจะเป็นไงพอมันออกมาปุ๊บฮะ เฮ้ยมันออกแล้วเหรอวะเพิ่งจะรู้เนี่ยคือเมื่อคืนผมเพิ่งไปกดใน YouTube มาดูเขาเล่นกันดั้มอะผมหาเกมกันดั้มไปเรื่อยเกมโอ้ยเกมไหนแม่งลงคอมมั่วแม่งลงแต่ พี เอส ที โอ้ยเก็บตังค์ซื้อ พี เอส ที นะก็เลยไปหาดูครับแล้วก็เจอเกมนี้เข้ามาก็เลยแบบเฮ้ย จริงด้วยว่ะมีเกมนี้อยู่นี่ว่ะโหลดมาเล่นเลยซึ่งก็จากที่ลองเล่นไปแล้วครับก็คือมีอาการหน่วงใช้ได้นะครับจากเน็ต ดี โอ ที นะเพราะว่าตอนนี้ผมเล่นของ เอ็น เอ นะครับเซิร์ฟ North America นะครับมียุโรป เอ็น เอ แล้วก็รัสเซียนะครับสามที่แต่ผมไม่นะไม่ไหวจริงๆเซิร์ฟนั้นคนรัสเซียคุยกันอย่างเดียวเลยผมไม่รู้เรื่องเลยจริงๆนะครับก็เลยมาเล่นของอันนี้นะอ่าดูเวลาโอ้โห แม่ไม่เจอใครเลยอ่ะ แต่อย่างนี้ต้องขอ play เกมแบบ custom ไม่ได้ป่าวะ ใช่ custom เองมันเลย โอเค นะครับผมขอเล่น อ่า ไงวะเดี๋ยวลืม ลืมอ่ะช่างมันช่างมันถือว่าละโอ้โอ้ไม่ได้ถ้ากดถ้ากด escape นะครับมันเนี่ยก็จะกลายเป็น quit ใช่ไหมเราก็จะ เฮ้ย match custom อะไรเราไม่เอาไม่เอาไม่เอา match custom no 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 ออกไงวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ออกไอเนี่ยโอเคอ๋อนี่ไง Leave and abort ไปเลยนะครับโอเคงั้นเราก็หา อ่างั้นเราเล่นกับคนจริงๆเลยดีกว่านะครับ button ดีกว่าดีวายป่ะวะ ไฮดิเออไฮกรุ๊ปดีกว่า ไม่กรุ๊ปอะไรล่ะจะบ้าเลยต้องโซโล่สิเพราะคนนี้เพราะตอนนี้ผมเล่นคนเดียวนะ ก็เลยไม่มีอะไรมากนะครับต้องโซโล่ไปอ่ะโซโล่ไปซูเปอร์แมนไปนะครับ ก็หาห้องต่อไปโอ้ยคราวนี้นานกว่าเดิมอีกสี่นาทีสิบเก้าวิอ่ะงั้นเรามาพูดคุยกันดีกว่านะครับอ่า โดยเนื้อหานะครับ ก็คือนี่ตัวละครที่เราจะใช้นี่ก็คือหน้าต่างของละครนี่คือหน้าต่างประวัติการเล่นของเรานะครับผมยังไม่เคยเล่นเลยเพิ่งโหลดเล่นสดๆร้อนๆเลย เหมือนกับ แอล โอ แอล นะมันจะออกใน แอล โอ แอล ก็คือมันจะมีการโชว์ประวัติว่าเราทำอะไรบ้าง Creature Q โดน Q Destin Q Cost K อะไรก็ว่ากันไปนะเป็นตะคิวด้วยก็มีนะแต่ว่านี่เอามาจาก แอล โอ แอล ชัวร์ป่ะถ้าว่าจะมีเยอะแยะเลยเนี่ยคอแมนอาคาซิโกเอ้ย คอแมนอัตตะอะไรวะอะโตซิตัสแบทแมนอันนี้แก๊สเอ่อที่แปลกอย่างหนึ่งของเกมนี้ก็คือขอแค่ฮีโร่ของคุณอย่างแบทแมนเนี่ยมันจะมีอยู่สามเวอร์ชันจริงๆมีอีกเวอร์ชันบอกไม่รู้อย่างหาเดี๋ยวเขาลองมาหาดูเอ่อมีสามเวอร์ชันใช่ไหมครับทุกเวอร์ชันจะมีความสามารถแตกต่างกันไปมันไม่ใช่ skin นะครับมันจะเป็นตัวใหม่ไปเลย เพราะว่าอย่างที่บอกไป ดี ซี จะแบ่งจากตัวละครหนึ่งเป็นจักรวาลหนึ่งจักรวาลจักรวาลจักรวาลไปเรื่อยใช่ไหมอย่างนี้อันเนี้ยแบทแมนเนี่ยจักรวาลหลัก New ห้าสองส่วนตัวนี้ก็จะเป็นจักรวาลย้อนยุคประมาณพวกยุคเอ่อ steampunk อะไรพวกนั้นนะครับพวกยุคอุตสาหกรรมใหม่ๆอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นจักรวาลที่แบบโลกถูกทำลายแล้วทุกอย่างมันกลายเป็นปีศาจหมดนะครับอ่ามันก็จะประมาณนี้นะครับนะโอเค
Search complete.
match found เรียบร้อยจอยสิครับแม่ แม่ทีเล่น แอล โอ ทีเล่น .A เล่นเซิร์ฟนอกเล่นได้เล่น Steam เล่นเซิ ร์ฟโอเค
Please select your champion.
โอเคครับผมต้องเล่นตัวไหนผมขอเล่น อ่าผมขอเล่นเป็น บอท บอทไหม ผมขอเล่นเป็นอ่าผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะผมจะลองเล่นตานี่แหละ งั้นเราขอต้องเล่น อ่า Poison Ivy มีเกียร์อะไรบ้างเฮ้ยนี่มัน แอล แอล เอ้ย สายลับปะวะ Mecha Superman ไอ้ chat box ปิดไปได้ไหมเนี่ยกดเลือก Wonder Woman ไม่ได้โอ้
Search initiated.
ฮะหลุด โอเคไม่เป็นไรครับก็คือนะกลับมาดูใหม่ อ่ะพูดถึงไหนแล้วเมื่อกี้พูดถึงแชมเปี้ยนใช่ไหมครับเนี่ยอย่างนั้นมันจะแบ่งกันไปอย่าง Green Lantern เนี่ยมันจะมีเขาจะมีอยู่สามคนแต่ว่าเขาจะไม่เรียงตามชื่อข้างหน้าอย่าง Arcane อะไรเงี้ยเพราะจะเรียงตามชื่อของฮีโร่นะครับ Green Lantern ก็จะมี Green Lantern Arcane Green Lantern Atomic Green Lantern นะครับซึ่ง โอเค
Match located.
อีกแล้ว ซึ่งชื่อนี้อาจจะอาจจะบอกตามเป็นสายไหนนะครับ อย่างอาสาย Atomic สายโจมตีแรงๆชัวร์ป้าบ
Please select your champion.
ผมขอเลือก เฮ้ยพอสนาวีไปแล้วเอ้า เฮ้ย catwoman นะ ดีไหมไม่เอาดีกว่าเฮ้ยไม่คัสมันไปแล้วอะช่างมันช่างมันแล้วกัน โอเค
Hmm. <laughs> This should be fun.
อ๋อแต่มันก็มี skin อยู่นะครับเนี่ย อันนี้คลาสสิกเหรอ
Launch in ten seconds.
อ๋ออ๋อไม่อันนี้อันนี้จักรวาลที่ว่าสองอันนี้ก็คือนี่จักรวาลแรกสุดเลยนะครับที่เกิดขึ้นมา
Launch in five seconds.
โอ้ยแชทออก chat box ปิดอ่ะ chat box ปิดได้ no อ้ายเรื่องของไม่ทันอีกแล้วโอเคเรามาลองเล่นกันเลยดีกว่าครับกับเกม Infinite Just ใช่ป่าวะ Infinite Crisis อ่า อ่ายังไม่หลุดยังไม่หลุดหลุดแล้วนี่หว่าโอเค มานะครับฝั่งผมนะครับก็จะมี Supergirl Green Arrow Poison Ivy Catwoman Mecha Superman ฝั่งนู้นนะครับก็จะมี Gaslight Catwoman Mecha Wonder Woman Green Arrow Gaslight Batman and Supergirl นะครับโอเค อ่าเรา รู้สึกเวลายังเหลือเยอะนะครับ เราจะมาอ่านชื่อเสียงเรียงนามของแต่ละคนดีกว่า Gaslight Catwoman Cloud of Vengeance Mecha Wonder Woman The Wonder of Truth Green Arrow Emerald Archer Gaslight Batman Sound of Justice Supergirl ซ้ำกันนะครับอ่า Last Daughter of the Krypton อันนี้ก็ซ้ำกัน Poison หืม Poison Ivy Classic Fuck you Catwoman Feline Fatal เอ้ย Fatal Feline Fatal Mecha Superman Agent of Hope ก็นะครับสำหรับใครที่ต้องการข้อมูลสำหรับอของฮีโร่แต่ละคนนะครับให้ไปที่แฟนเพจ Justice League Thailand ใช่ไหมวะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมเข้าไปอ่านผ่านมา เพราะเหตุนั้นเลยนะ ผมถึงได้รู้ว่ามีเกมนี้อยู่ ยังมีเกมนี้เหลือเหลืออยู่บนโลกด้วยว่าผมปิดเกมนี้ปิดแล้ว แล้วเขาลงรูปของ Mecha Superman เนี่ยครับ เข้าไป ผมก็ไปดูเฮ้ย แม่งเจ๋งว่ะ เดี๋ยวนะเขาบอกในเกม เกมไหนวะ เดี๋ยวนึกก่อน ดี ซี Universe Online ไม่ใช่ แล้วมันเกมไหนอะผมก็เลยไปดูอ้าฮ่ายังมีเกมนี้อยู่บนโลกใบนี้ โอเคครับ ตอนนี้เราต้องรอ Mecha Superman คนเดียว ซึ่งผมน่าจะเป็นคนที่ lag ที่สุดแล้วนะ เพราะว่า อ๋อ ผมเนี่ย เล่นเซิร์ฟไทย <laughs> อยู่เมืองไทยใช้เน็ตไทย แน่นอนครับ เขาเล่นกันเซิร์ฟนอก ผมไม่รู้เซิร์ฟนอกกันทุกคนหรือเปล่า แต่อย่างน้อยๆผมมันนอกหมดแล้ว อ่า มีแฟมีการไลฟ์ Catwoman อาจจะไปคนรัสเซีย แต่เน็ตรัสเซียก็ดีกว่าเน็ตไทยแล้วละมั้งนะครับ เอาไว้ I'm coming โอเคครับ ผมเป็นสาย melee นะครับ มี มีตัวที่เป็น range อยู่สองคนนะครับ ก็คือ อ่า เอ้ย สาย melee แบบ เอ ดี ด้วยนะครับ ผมเป็นตัว เอ ดี นะ Buster แสดงว่าผมเป็นสาย Assassin นะครับ เน้นพุ่งเข้าไปแบบแบบใน แอล แอล พวก อ่า วิสาย Assassin พวกเลนก้าอะไรพวกนี้นะครับผมผมนะ ตัวจะไม่หนามากแต่จะตีแรงนะครับ แต่ฝั่งนู้นมันตีแรงแล้วหนาด้วย ก็ช่างมันไปนะครับ อ่า Green Archer นี่ Green Archer นี่ก็น่าจะประมาณพวกเคทลินนะครับ น่าจะคล้ายๆอย่างนั้น Poison Ivy ผมตี ผมตีไว้ก่อนนะ ผมว่า Poison Ivy น่าจะเป็นประมาณอ่าไซร่านะครับ ส่วน Mecha Superman นี่น่า ถ้าดูดูไปแล้วน่าจะเป็นพวกตัวแท้งๆน่าจะพวกหมอไฟ แต่มี skill เจาะผมไม่แน่ใจว่าตัวอะไร น่าจะเป็นวิสายแท้ง เออาก็วิหมดเลยอะ <laughs> Supergirl นะครับ ก็เป็นสายไฟเต็มสูบนะครับ นะ สายไฟแท้งเต็มสูบของอ่าอันนี้ Assassin เต็มสูบของผม Buster แต่ว่าคนละสายกันนะครับ มี Assassin Buster แต่ว่าคนละแบบกันนะ ตัว Wonder Woman โอเคมาแล้วนะครับ โอ้โห ฉากเปิดตัวอลังการมาก โอ้ Poison Ivy ลงมา เอาแล้วของผมล่ะ ไหนอ่ะ โอ้โหซูเปอร์แมนอลังการ โอ้โห ผมมาจากเงามืด
Let's get started.
โอ้โห แซ่แมว เดี๋ยว
Teleport to Lost Sector Gotham Heights complete.
โอ มิด เฮ้ย เดี๋ยวลืมไป โอ้ไอวอ ก็
The match begins in thirty seconds.
ไอ เอ้ยกูพิมพ์ผิดช่างมัน three point available Acrobat ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ up skill
The match begins in ten seconds. Come to kick.
อ๋อ Acrobat เป็น skill กิ้งนี่หว่า ส่วนนี้ passive เหรอ catwoman
Match initiating.
อ๋อ ต้องมี ต้องมีเป้าหมายนะครับ เฮ้ย ออกของได้ไหมเนี่ย มีที่ออกของไหม โอ้ย อาการหน่วงอยู่เลยอะ
We have captured the bridge.
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน แล้วจะซื้อของไงเนี่ย
The enemy has captured the gas station.
อ๋อ ว้ายสวยแล้ว
The enemy has captured.
เฮ้ย ออกแล้วเหรอ ไปละ
Mm, I love cat pies.
ไปละ ไปละ เฮ้ยช่วยเพื่อนก่อน ช่วยเพื่อนก่อน ไปเร็ว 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 เฮ้ย ล่างล่างหาล่างหาล่างหาล่าง แบทแมนเหรอ เฮ้ย แบทแมนเหรอ เดี๋ยวขอซีก่อน ยิงงี้ดีกว่า
First blood. Enemy defeated. Enemy double kill.
โอ้ย ตาย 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 ช่วยตายช่วยช่วยไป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 ก่อนไปก่อน ตายไหมตายไหมเออ ตายเลย โน่ Joker Crowbar เอาสิ อะไรก็เอาแล้วณ วินาทีนี้อะไรก็ยอม
An enemy is relentless.
อ้ายไม่นะ อะไรกันเนี่ย รู้สึกไม่ใช่ผมคนเดียวที่ noob นะครับ ฝั่งฝั่งทีมเราคนอื่นก็ noob ด้วย โอเค เยี่ยมมาก กินลันกินอ่ะกินอ่ะอ่านั่นมันวารัสชัดๆเลย โอ้โห มียิงรถ ระเบิดด้วย
The enemy has captured Wayne Tower.
เวนทาวเวอร์เอ้ย ตรงนั้นเหรอไปแล้ว
Cat got your tongue?
เร็วเร็วเร็วเป็น catwoman หลุดไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค ใช้ใช้
Enemy defeated.
spacebar แทนเนาะ So much more aware I'm becoming this I want to be. Please be more like me and be less like you.
Wow.
Become so numb I can feel โอ้ย นี่มันไซล่าชัดๆ Everything that you falling in me
Oh, you shouldn't have. Meow.
ลืมไปนะครับ มันกด เอฟ หนึ่ง ไม่ได้ เฮ้ย แล้วซูเปอร์เกิร์ลไปไหน เร็วเร็วเร็วช่วยก่อนช่วยก่อน ตายแล้วเอ้ย เออ ตายเลย
You have been defeated.
ว้ายทำไมซูเปอร์เกิร์ลไม่ช่วยฉันเลย เดี๋ยวก่อน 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 ช่วยอะไรบ้างวะ
Enemy defeated.
เยช็อตวิเซอร์ใช่ไหม อะไรบ้างเนี่ยช้าง อ๋อรู้สึกผมจะเล่นสายพลังโจมตีล้วนๆไม่ได้เนาะ
We have captured the subway.
อ๋อ artifact นะครับ โอ้ย พอจะเห็น
Burning through these lives fast.
catwoman ต้องเล่นอะไรที่มัน โลโบเชนใช่ไหม
Oh, this? Enemy defeated.
Lifestealer ดีครับ
We are teammates by necessity, catwoman.
Sure.
That does not make us friends.
Watch out! I'm on the prowl.
ผมรู้สึกผมต้อง up skill เกี่ยวกับการพุ่งให้บ่อยแล้ว เพราะผมต้องเน้นพุ่ง เฮ้ย ผมลืมออก movement มาว่ะ
That's shame. Only touch is left.
Enemy defeated.
เย้ตัวแรก ตัวแรก
Double kill.
เอ้ยอ่ะ
Ally defeated. Enemy defeated.
เย้แค่ สุดท้ายเราก็สามารถทำแต้มคืนได้บ้างนะ
So shiny. Drop something.
โอเคครับ
Delicious. Can't wait to get my paws on that.
Our power core is at seventy-five percent health.
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
For me.
Power Core หมายความว่าไง หมายความว่านี่คือโดดโหมด Dominion นี่หว่า ใช่ไหม ครับด่านนี้คือโหมด
I've been a bad kitty.
Dominion นะ ผมจะได้ ไม่เล่นมาอีกเดี๋ยวผมจะไม่เข้ามาเล่นอีก
These claws are not for Nature will not save you now. I
So shiny.
back to base.
รู้สึกเหมือนพอไม่มีตัว แท้งปุ๊บนี่ทีมเราจะปวกเปียกกันมากเลย
I'll get there in my own time.
มากๆเลย ผมรู้แล้วว่าเกมนี้มันนึกถึงเกมอะไรนะครับ มันไม่ได้นึกถึง แอล แอล ตรงๆหรอก แต่มันนึกถึงเกมที่ชื่อว่า Smite นะครับ ซึ่งเกม Smite ก็คล้ายๆอย่างนี้แหละครับ อยู่เซิร์ฟนอกเหมือนกัน แล้วก็รูปแบบการออกของนี่เหมือนกันเลย
Enemy defeated.
เชด เราสามารถตีเตอร์ตีแต้มได้แล้วครับผม เดสองทำให้ assist เลย หมายความว่ายังไงกันนี่จะนับแต้มแบบ เอส ซี จี โอ หรือไงครับว่าต้องช่วยคิวในจังหวะสุดท้ายพอดีอะฮะ ฉันไม่ทนหรอกนะอย่างนั้นน่ะ
An enemy is ferocious.
เฮ้ย แต่ผมทำไมไม่หา movement เนี่ย ลืมลืมลืม move speed no ลบไปลบไป รองเท้าอ่ะ ไม่มีเหรอ สุด move
An ally is ferocious.
Oh, this? <laughs> It's mine.
ไม่มีอ่ะ โอเค
Fur fly.
เดี๋ยวเด้ทำไม ทำไม
Ally control point neutralized.
ทำไมตังไม่ขึ้นตังขึ้นโอเคคือได้แล้ว
Ooh, this is gonna be easier than I thought.
ผมว่าผมต้องอัพแต้ให้เยอะละ
Perfect.
We have captured the bridge.
โอเค โอเค แฮปเจอร์สปีดเราก็
Enemy defeated.
ดอกกัน
How does this sound?
Bad kid.
An ally is dominating.
เรียบร้อยเยี่ยมมากครับ
An enemy is dominating.
อ๋อ มีมีเปิด ulti ด้วยนะ แสดงว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวในตัวหนึ่งใน
Ally control point neutralized.
แอล แอล จริงด้วย โอ้เดี๋ยว
You have defeated an enemy.
เยี่ยมมาก โอเค เยี่ยมมากครับกิน แอโร่
An enemy is unstoppable.
เดี๋ยว ตัวนี้
Enemy defeated.
ผมต้องออก move speed ให้เยอะ ขอ move speed เยอะๆเลยอ่ะ
Orbital cannon power signature detected.
บัตร สปินบัตรสปิริต ผมจริงๆ
We have captured the subway.
เออคือไอเทมทั้งหมดที่ผมดูดูแล้วเนี่ย มีตัวตนทั้งหมดในจักรวาลของอ่าทาง ดี ซี นะครับ เพราะว่าอย่างเนี้ยอ่ะ New Weapon อันนี้ก็จะเป็นของใครสักคนก็ได้ นี่ Joker Crowbar ที่มีแน่นอนอยู่แล้ว เชดเคนก็คือเป็นตัวละครชื่อหนึ่งอ่ะชื่อเชดแต่ผมจำไม่ได้ว่าเป็นใครค รับผมต้องรีบไปตรงกลางแล้ว
Play by your own rules.
ช่วยเพื่อนก่อน อ่าตอนนี้โอ้โหแต้มคิวก็ยังโหดอ่ะ แต่แต้มเรานี่แบบ
Enemy defeated.
ก็มีนะไม่มีโอเคซูเปอร์เกิร์ลแสดงว่าเกิดอ้ายโดนเรียบร้อยหนึ่งตัว
Ally defeated.
I'll kick you out! Oh, you silly man.
เรียบร้อยอือหือล้มเอ้ยหลบเร็วเลยโอ้
Enemy
no
I'm not used to my
อ้าเฮ้ยทำไมไม่เดิน ติดจอนะครับ
You have been defeated.
ติดมุมจอ โอเคเยี่ยมมาก
Double kill.
แหลมจ้าแหลมมาก โอเค
Enemy defeated. Ally defeated.
damage สองร้อยสี่ สองร้อยสิบบวกเท่าไหร่ครับเนี่ยสองร้อยสิบบวกสามสิบสี่นะครับ
An ally is relentless.
ถือว่า เย้สุดอัน
Annihilate.
I blame a girl for trying.
นะครับที่ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไป
Our power core is at fifty percent health.
เดี๋ยวฐานต่อไปผมจะเล่นที่อ่าแอคอ่า damage นะ เฮ้ย ไม่เอาดิ เอาเป็น attack penetration ดีกว่า
Oh, this?
ซึ่งเป็นการเจาะเกราะ
It's mine.
นะครับ ก็จะครบ
Prowling.
น่าจะครบแล้วล่ะนะโอ้ยเราจะเปิดทำไมหน้าต่างเขา เฮ้ย ล่าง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 เลือดผมยังน้อยเลย จริงๆ แต่ตอนนี้ค่าการโจมตีผมถือว่าต่ำ แต่ว่าค่า power นี่ค่อนข้างสูงนะ
Ally defeated.
แสดงว่าตัวผมเป็นตัวสาย blast นะครับ ในการใช้ skill
An ally is ferocious.
ไม่ใช่สาย blast สิ ต้องเรียกว่าสาย burst มากกว่า
Can't wait to get my paws on that.
ไปแล้ว
Ally defeated.
Punished. Lack something? Stay back!
ไปแล้วระหว่างเราฟัดกันเฮ้ยย่อได้ อยู่
You have defeated an enemy.
This is gonna be hard.
ได้อยู่ ได้อยู่ ได้ อยู่
I need a new plaything now. It's not even my birthday.
กลับบ้านละ
I won't.
ด่วนด่วนด่วนรีบเข้าบ้านด่วน
The enemy has fired the orbital cannon.
ว้าสวยแล้ว Orbital Cannon นะครับปืนใหญ่ดาวเคราะห์ไม่ใช่ป่าวะเราประมาณเลเซอร์ยิงดาวเคราะห์มั้งมั้งนะ <laughs> โอเค นั่นไงเลเซอร์ดาวเคราะห์เลเซอร์ดาวเคราะห์
Enemy defeated.
ไม่พอนะครับ Joker Crowbar สองอันนี้สามได้ไหมบิวโอเคได้แล้วก็บิวเลยไป ละ
Mm, I love cats.
เชโอ้ no no ไม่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 เราจะแพ้ไม่ได้เราเจอ
Ally control point neutralized.
เฮ้ยมัน super creep ปะเนี่ยโอเคเราอยู่
We have captured the subway.
ไม่เป็นไรเป็นของเราอยู่ ขึ้นก่อนขึ้นก่อน
Ally defeated.
น่าจะกินเกมแล้วโอ้เดี๋ยวนะผมว่าผมลงข้างล่างดีกว่า
Come to Kitty.
Enemy defeated. Enemy defeated.
ตอนนี้ค่อนข้างโหดนะครับ ไม่มาแบทแมนทำไม มาทำไมแบทแมน ฉันไม่ได้อยากสู้กับนายเลยนะ จริงๆฉันก็แค่อยากจะลัดคีปังก็เท่านั้นเอง
Cat got your tongue?
ปล่อย โอ้ยเกือบโดน เอาไม
You have been defeated.
่ อ่าเปิด ultimate skill ผมว่าว่ายังไม่ช่วยอะไรเลยนะจริงๆผม
Ally control point neutralized.
ว่าขายนี้ทิ้งดีกว่า
The enemy has captured the subway.
ซาเวจทิ้งดีกว่าให้ตังค์ด้วย แล้วไปอัพ
We have captured Wayne Tower.
โอเค อันนี้แหละนะ บวก damage เยอะดีนะครับ
I won't let that happen again.
อะไร Deadlock Deadlock อะไร Deadlock มาร์กออกทำไม
Meow.
ช่วยกันล่างดีกว่า ไปด้านล่างกัน เรียบร้อย โอ เคสุดยอด
You have defeated an enemy.
Aw, I need a new plaything now.
ไปครับช่วยกัน
Our power core is at twenty-five percent health.
เฮ้ย no no ไม่ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ
Ally
ไม่ใช่ละ
I'll be back.
ช่วยกันล็อก
An ally is relentless.
Wow. Can't stop me! Still living.
Enemy defeated.
ไปแล้ว โอ้ยเร็วๆ
Ally defeated.
อ้ายตายไหมไม่ตายไม่ตายเร็วไม่ตายไม่เออเฮ้อตายอยู่ดีโดนท่าระเบิดปักหลังนะครับ ไว้ไว้ระเบิดท่านี้ก่อน
Enemy defeated.
เชีย ม
Ally control point neutralized.
ออนไลน์ control point neutralization โอ เคครับได้จอกออกมาแล้วหนึ่งขั้น
The enemy has captured Wayne Tower.
นะครับพลังโจมตีตรงนี้อยู่ที่สองร้อยสิบ นะครับ
Only trust
We have
สอง
yourself.
captured the subway.
ร้อยนะครับ ผมมันอารมณ์เดียวกับสมัยเลยนะจริงๆคือแบบมันจะเพิ่มพลังโจมตีตอนที่เราไม่รู้ตัวนะมันจะเอาเกมมาจะอารมณ์เดียวกันเลยอะด้านล่างดีกว่าด้านล่างดีกว่า
Orbital cannon, charge online.
บอท bottom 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 ไป ลุยกันยาวๆจ้าพี่น้องจ๋าไปกันเลยโอเคตอนนี้บน
These claws are not for show.
กำลังยึดครับผม เราก็ไปช่วยล่าง วันนี้กว่า เฮ้ยไม่ทัน
I could get my paws on that. I feel bad.
เอ้ยได้ด้วย
You have defeated an enemy.
steal ได้ครับ ตอนนี้ก็เปิดโหมดอยู่
<laughs> I thought you'd last longer.
ตอนนี้ขอเปิดโหมดก่อนละ นะครับ ตอนนี้เปิดเปิดอ๋อหมด ละ
We have captured Wayne Tower.
ออกไปบ้างแล้วกันนะ
Ally.
For me?
ผมไม่รู้นะ โอ้ย ตอนนี้แต้มพวกผมเหลือแค่แปดสิบสองนะครับ
Sure.
อยู่จากด้านบนตรงนี้นะแต้มพวกผม
Watch out. I'm on the prowl.
ไอ้เจ้าข่าเอล ไอ้เจ้า
Ka-ching!
เมคาแบทแมน
Ally defeated.
ไอ้เมคาซูเปอร์แมน จะเข้ามาทำไมเนี่ยฮะ
So shiny.
ขอยึดก่อน ยึดก่อน ยึดนะ ยึดนะ ยึดนะ
Ally control point neutralized.
ไม่เป็นไรเรายึดล่าง แทน
The enemy has fired the orbital cannon.
อ๋อโนยิงมาแล้ว
We have captured the townhouses. The enemy has captured Wayne Tower.
เยี่ยมได้ก่อนตายนะครับยังดีอยู่
Enemy defeated. You have defeated an enemy.
ยังดีอยู่ยังได้อยู่
An enemy is relentless.
แล้วก็ตัวผม เริ่มเกิดแล้ว ผมเริ่มเล่นไปแล้วผมเริ่มเล่นไปแล้วเกมนี้ เริ่มเข้าใจแล้วเริ่มเข้าใจแล้ว
Ally control point neutralized.
Atomic X ได้ความคมคือรู้สึกเหมือนจะจะเหมือนจะแบ่งสถานะต่างๆจาก
The enemy has captured the townhouses.
ต่างจากเกมที่เราเล่นนะครับก็คือ ตัวนี้เป็นจะเป็นสาย Burst นะครับตัวที่ผมเล่นอยู่เป็นสาย Burst ดังนั้นผมออกถูกทางแล้วแต่ว่า
Oh, this?
Burst ค่า Burst ผมยังน้อยอยู่
It's mine.
งั้นผมจะออก Burst แบบเต็มสูบไปแล้วกันอันไหนดีวะ
Enemy defeated. Double kill. Ally defeated.
เดี๋ยวนะ
An ally is relentless.
โอเคผมชอบ สายผิดปกติฉะนั้นต้องเอา
I'll get there in my own time.
An ally is ferocious.
วูดวูด ติ้ง เจมแต่ว่ากินแอโร่นี่จะเล่นน่าจะเล่นเก่งพอดูนะเพราะว่า เพราะว่าดูแล้วเกมนี้ต้องอาศัยความชำนาญพอสมควรนะครับโดยเฉพาะผมนะเพราะว่าความแหลกไม่เข้าใครออกใครจริงๆยกเว้นตอนบวก
<laughs>
เฮ้ยแต่พอตอนบวกมันไม่แหลกเลยอะนั่นแหละคือปัญหาที่ผมกำลังอยากรู้
We have captured the townhouses.
เยี่ยมไปเลยช่วยเพื่อนก่อนโอ้เดี๋ยวอ๋อโอเคใครล่วงไป
Ally defeated.
ซาร่าเมื่อกี้ใช่ไหมโอ้มามาเยอะเยอะ
Ally control point neutralized.
เยอะ เยอะเกินเยอะเกินไปถอยละ มันมาแนวนี้
Ally defeated.
จุดหลบก่อนแล้วกัน
Ally control point neutralized.
เสียดายฮะ
Let the fur
The enemy has
อ๋อเดี๋ยว
fly.
captured the townhouses.
เดี๋ยวกำลังไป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  เกณฑ์รถทนก่อน
The enemy has captured the bridge.
โอ้ no bridge bridge
Ally defeated.
no Poison Ivy ฉันจะทำร้ายนายแบทแมนฉันจะทำร้ายนายฉันจะทำให้นายเจ็บปวดอย่างถึงที่สุด
Perfect. Ooh, this is way easier than I thought.
no อย่า ยิงฉัน เดี๋ยว งั้นนายไล่แบทแมนไปนะฉันจะจุดจุดนี้ก่อน
Enemy defeated. Ally defeated. Enemy defeated.
เยี่ยม
Ally control point neutralized.
เอาเป็นฉันขอยึดฐานก่อน บิวไม่นานครับอ๋อแพ้แล้วครับผม จี จี นะครับ จี จี กันเลยเดียว
Defeated.
report ซูเปอร์แมนได้ไหม
Protector experience boost applied.
ก็สม ก็จบไปแล้วนะครับกับ Infinite Crisis ตาแรกแล้วครับผม อ่าก็จะประมาณนี้นะก็ลองมาหาเล่นดูกันนะครับ เพราะว่าเผื่อใครอาจจะสนใจในโลกของ ดี ซี Comics อยู่แล้วนะ เราลองเล่นเกมนี้กันดูสำหรับคนที่เล่นเซิร์ฟไทยผมก็อาจคุณอาจจะต้องไปหา trick เทคนิคอะไรก็บ้างในการทำให้เน็ตของคุณลื่นไหลนะครับงั้นก็วันนี้สวัสดีครับ